เขื่อนสิรินธรเดิมมีชื่อว่าเขื่อนลำโดมน้อย สร้างปิดกั้นแม่น้ำลำโดมน้อยสาขาของแม่น้ำมูล ที่บริเวณแก่งแซน้อย ตำบลช่องเม็ก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มก่อสร้างในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระนามาภิไธยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาขนานนามเขื่อนว่าเขื่อนสิรินธร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเขื่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เขื่อนสิรินธรเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่มีความสำคัญยิ่ง แห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากจะให้ประโยชน์ทางด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังอำนวยความสะดวกนานับประการต่อการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาคแถบนี้ ทั้งทางด้านการชลประทาน การป้องกันอุทกภัย การประมงและการท่องเที่ยว นับเป็นการสงวนและใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะสำหรับนี้ก็จะเป็นประวัติพอสังเขปนะคะของเขื่อนสิรินธรเนาะตอนนี้นะคะเพิ่นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะอยู่ในเขื่อนสิรินธรเฮานี่ล่ะนะคะ ก็คือ Nature Walkway นะคะเส้นทางเดินชมธรรมชาตินะคะเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลนิคมลำโดมน้อยอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะบรรยากาศดีดีพี่น้อง สวยงามร่มรื่นเป็นตาพาครอบครัวหรือว่าพาหมู่พาพวกมาพักผ่อนนะคะหย่อนใจเนาะ สำหรับไผนะคะที่อยากพักค้างคืนนะคะก็เพื่อสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติรอบๆเขื่อนสิรินธรกฟผเฮานี่นะคะ ก็สามารถอ่า พักได้นะคะมีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้องนะคะมีทั้งบ้านเดียว อ่ามีสองห้องนอนสามห้องนอนนะคะบ้านแถวบ้านแฟชั่นมีหลากหลายให้เลือกนะคะ แล้วแล้วก็ยังมีร้านอาหารเรือนเรือนโดมน้อยเขื่อนสิรินธรนะคะสำหรับใครที่หิวข้าวหิวน้ำเนาะมาหากิน อ่ากับข้าวกับน้ำอยู่ในเขื่อนเฮาได้นะคะมีร้านอาหารคอยบริการนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟอีกค่ะร้านกาแฟโดมน้อยคุณสายชนเนาะ ค่ะมีเครื่องดื่มนะคะไว้บริการนักท่องเที่ยวหลากหลายนะคะรสชาติดีดีพี่น้องราคาก็บ่แพงค่ะ บอกเลยว่าเขามาในเขื่อนสิรินธรเฮานี่นะคะ มาครบจบเลยนะคะ จุดเดียวเลย มีทั้งที่พักที่กินที่เที่ยวที่พักผ่อนครบเลยนะคะ ค่ะก็ขอเชิญมาเที่ยวชมกันนะคะ เขื่อนสิรินธรค่ะ